สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูแตงร้านนะจ๊ะ เป็นดอกเยอะมากค่ะนะคะ นี่ค่ะ แตงร้านนะดอกนะคะ นะ เป็นลูกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ แตงร้านนะ แตงร้านที่เป็นลูกใหญ่ๆยาวๆนั่นแหละจ้ะเนี่ยเขาเรียกแตงร้านนะคะ ทางภาคใต้เขาก็จะเรียกว่าแตง แตงกวาแตงร้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกแล้วนะจ๊ะ นะคะ เป็นลูกแล้วนะ แต่แหม่มไม่ได้ขึ้นค้างค่ะ ทุกคน ไม่ได้ทำค้างให้เขาเลื้อยนะ มันก็เลยออกมาแบบนี้จ้ะนะคะ นี่ ลูกมันก็เลยสั้นๆอย่างแบบนี้นะเนี่ย แตงร้านค่ะทุกคนนะ <laughs> นะ จะลองปลูกแบบว่าไม่ขึ้นค้างดูอ่ะนะ ผลก็ได้แบบนี้แหละจ้ะเนาะลูกป้อมๆสั้นๆนะจ๊ะ แต่ดอกเยอะนะทุกคนนะ แต่ลูกไม่สวยค่ะ เพราะเราไม่ได้ขึ้นค้างนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกออกมาแบบนี้เลย เนี่ย เนี่ย <laughs> แตงร้านค่ะทุกคน ลูกออกมาแบบนี้นะ ไม่ได้ขึ้นค้างนะจ๊ะ นะคะ ลูกไม่สวยใช่ไหมเนาะต้องขึ้นค้างนะจ๊ะ ต่อไปแตงร้านต้องขึ้นค้างนะคะ ทุกคน นี่อ่ะจ้ะ ผลของการไม่ได้ขึ้นค้างนะ ไม่ได้ทำค้างให้เขาเนาะ ปล่อยให้เขาเลื้อยนะ ก็เลยออกมาแบบนี้แล้วจ้ะทุกคนเนาะ เป็นลูกนะจ๊ะ แต่ลูกไม่สวยจ้ะ ลูกไม่ยาวเนาะ ลูกป้อมๆนะคะ นะคะ ผลของการไม่ขึ้นค้างจ้ะนี่ นะ ผลของการไม่ขึ้นค้างค่ะ เลยออกมาแบบนี้เลยจ้ะ ลูกไม่ยาวนะ จริงๆเป็นแตงร้านจริงๆค่ะ เพื่อนๆ นะ โอ้ยแต่ดอกเยอะนะ แต่ลูกไม่สวยค่ะ นะ นะจ๊ะ อ่า ต่อไปเราต้องปลูกขึ้นค้างนะคะ ทุกคนนะ <laughs> สุดยอดนะ ดอกเยอะค่ะ นะจ๊ะ